การที่เราใช้ขวดน้ำเนี่ยก็เพราะว่าตุ้มตอนเนี่ยเป็นปัจจัยหลักในการทำการขยายพันธุ์ด้วยการตอน เวลาเราใช้ถุงพลาสติกอาจจะมีปัญหาเวลาเราแกะทำให้รากกระทบกระเทือนมีผลต่อการเจริญเติบโตของกิ่งตอน การใช้ขวดพลาสติกเนี่ยถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเวลาเราแกะตุ้มตอนแกะอะไรเนี่ยเขาจะไม่ช้ำไม่กระทบกระเทือน เป็นการนำเอาสิ่งของที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมขวดก่อน ซึ่งเราจะแบ่งขวดน้ำออกเป็น 5 ส่วน เราจะตัดให้เหลือ 2 ส่วน ด้านล่างส่วนก้นของขวด จากนั้นให้เราผ่า ถ้าเกิดเราผ่าแล้วเราจะได้ในลักษณะแบบนี้ ในการตอนกิ่ง 1 กิ่ง เราจะใช้ 2 ขวดประกบบนล่างใส่เข้าไปในลักษณะแบบนี้ วันนี้เราก็จะตอนกิ่งมะนาว แล้วก็ริดใบริดพวกกิ่งที่มันเกะกะออกไว้ก่อน เราก็จะทำการคว้านกิ่ง แล้วก็ระยะของการคว้านกิ่งสำหรับมะนาวก็ประมาณ 1 นิ้วครึ่ง ทีนี้เราก็ปอกเปลือกใช้กรรไกรตอนกิ่งรูดนิดนึงเพื่อตัดเยื่อเจริญออก จากนั้นเราก็จะใส่ตุ้มตอนด้านล่างเนี่ยจะอยู่ใต้บริเวณที่เราคว้านเราใช้ประมาณ1เซนก็ได้ใส่ขุยมะพร้าวเข้าไป จากนั้นเราก็จะประกบขวดด้านบน จะเป็นลักษณะขวดที่มันคว่ำลง ใช้เชือกฟางรัดให้แน่นนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ระยะเวลาอยู่ 45 วันเราก็สามารถที่จะนำไปชำหรือตัดไปปลูกได้ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการตอนกิ่งมะนาวด้วยขวดน้ำลักษณะรากก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาลแล้วเราสามารถตัดได้แล้ว ซึ่งหลังจากที่เราตัดมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปชำหรือนำไปปลูกได้เลย ประโยชน์ของการตอนกิ่งด้วยขวดน้ำนะครับก็คือจะทำให้รากเนี่ยออกเยอะมีความแข็งแรง เวลาเราแกะตุ้มตอนเนี่ยรากก็จะไม่กระทบกระเทือน ส่งผลให้กิ่งตอนของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง เทคนิคการตอนกิ่งด้วยขวดน้ำเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการตอนกิ่งด้วยขวดน้ำทำให้รากออกเยอะและมีความแข็งแรง การที่เราใช้ขวดน้ำเนี่ยก็เพราะว่าตุ้มตอนเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักในการทำการขยายพันธุ์ด้วยการตอนนะครับเวลาเราใช้ถุงพลาสติกอาจจะมีปัญหาเวลาเราแกะทำให้รากช้ำทำให้รากกระทบกระเทือนมีผลต่อการเจริญเติบโตของกิ่งตอน หรือกิ่งพันธุ์ใหม่ที่เราได้ไป การใช้ขวดพลาสติกเนี่ยจึงถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเวลาเราแกะตุ้มตอนแกะอะไรเนี่ยเขาจะไม่ช้ำไม่กระทบกระเทือน ถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งของที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็จะมีขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วคืนหนึ่งมีกรรไกรตัดกิ่งกรรไกรตอนกิ่งกรรไกรเอาไว้ตัดขวดขวดน้ำขอแนะนำว่าให้ใช้เป็นขวดใสนะครับเพราะว่าเราจะได้ดูการเจริญเติบโตของรากการงอกของรากด้วย เป็นขวดขนาดไหนก็ได้ให้เหมาะสมกับกิ่งที่เราต้องการที่จะตอน แล้วก็สุดท้ายก็จะมีอุปกรณ์ในการรัดตุ้มตอนสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมขวดก่อน ตัวขวดน้ำเนี่ยเราจะทำการตัดแล้วก็ผ่าก่อน ซึ่งเราจะแบ่งขวดน้ำออกเป็น 5 ส่วนนะครับ เราจะตัดให้เหลือ 2 ส่วน ด้านล่างส่วนก้นของขวด จากนั้นให้เราผ่านะครับ ถ้าเกิดเราผ่าแล้วเราจะได้ในลักษณะแบบนี้ ความยาวของขวดที่เราตัดนะครับ จะขึ้นอยู่กับแผลที่เราคว้านสำหรับทำการตอน ถ้าเกิดเราคว้านแผลยาวเนี่ยควรที่จะให้มีความยาวของขวดเนี่ยตามไปด้วย แล้วก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของกิ่งด้วย ถ้าเป็นกิ่งใหญ่เนี่ยเราก็ควรที่จะตัดให้ยาวขึ้น ในการตอนกิ่ง 1 กิ่งนะครับเราจะใช้ขวดเนี่ย2ขวดเพื่อที่จะประกบบนล่าง ก็คือเวลาเราเอาขุยมะพร้าวใส่ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะใช้อีกขวดหนึ่งประกบ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ขุยมะพร้าวแห้ง ก็คือเราจะใส่เข้าไปในลักษณะแบบนี้ให้กับด้านกัน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ วันนี้เราก็จะตอนกิ่งมะนาวแล้วก็ริดใบริดพวกกิ่งที่มันเกะกะออกไว้ก่อนสำหรับวิธีการเลือกกิ่งที่เราจะตอนเพื่อให้มันงอกรากได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือเราสังเกตอายุของกิ่งด้วยถ้าเกิดเป็นสีเทาดำมันจะเป็นกิ่งที่แก่จนเกินไปรากจะงอกไม่ดีถ้าเกิดเป็นกิ่งที่มีลักษณะที่อ่อนผิวสีเขียวให้เราเลือกระยะกลางๆนะครับก็คือเป็นกิ่งที่สามารถที่จะมีการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็สามารถที่จะงอกรากได้ดีก็สีประมาณนี้สำหรับมะนาวซึ่งวันนี้เราจะเลือกตอนกิ่งนี้ริดกิ่งที่มันเกะกะออกเรียบร้อยเราก็จะทำการคว้านกิ่งแล้วก็ระยะของการคว้านกิ่งสำหรับมะนาวนะครับก็ประมาณ1 นิ้วครึ่งคว้าน2ฝั่งแล้วทีนี้เราก็ปอกเปลือกสำหรับเยื่อเจริญเราก็ใช้กรรไกรตอนกิ่งรูดนิดนึงเพื่อตัดเยื่อเจริญออกจากนั้นเราก็จะใส่ตุ้มตอนระยะที่เหมาะสมนะครับก็คือด้านล่างเนี่ยจะอยู่ใต้บริเวณที่เราคว้านเราใช้ประมาณ1 เซนก็ได้จากนั้นเราก็ใส่ขุยมะพร้าวเข้าไปขุยมะพร้าวเนี่ยควรที่จะแช่น้ำให้มันอิ่มตัวก่อนใส่เข้าไปยัดให้แน่นมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้จากนั้นเราก็จะประกบขวดด้านบนจะเป็นลักษณะขวดที่มันคว่ำลงจากนั้นเราก็ใช้เชือกฟางรัดให้แน่นนะครับหรือจะใช้เป็นพวกตอกหรือเคเบิลไทก็ได้สะดวกอย่างไหนใช้อย่างนั้นนะครับเราจะรัดให้แน่นไม่ให้โยกหลังจากเราตอนเสร็จแล้วนะครับการดูแลรักษาเนี่ยเราก็จะดูแลรักษาเหมือนการตอนกิ่งทั่วไปโดยใช้ตุ้มตอนแบบทั่วไปซึ่งตัวนี้เราจะใช้ระยะเวลาอยู่ 45 วันเราก็สามารถที่จะนำไปตัดกิ่งที่เราตอนเนี่ยไปชำหรือตัดไปปลูกได้ซึ่งระยะเวลาในการตัดกิ่งออกไปชำเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับพืชที่เราเลือกตอนว่าสามารถที่จะงอกได้ง่ายไหมรากที่เรามองเห็นสมบูรณ์หรือยังซึ่งถ้าเกิดรากมีความสมบูรณ์แล้วเราก็สามารถที่จะตัดไปชำหรือตัดไปปลูกได้เราไม่ควรที่จะปล่อยทิ้งไว้บนต้นให้นานเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้บนต้นให้นานเกินไปเนี่ยตัวกิ่งตอนเนี่ยจะมีอาการโทรมแล้วก็ขุยมะพร้าวก็จะแห้งตัวนี้จะเป็นปัญหาทำให้ฟื้นยากทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยไม่ต่อเนื่อง ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการตอนกิ่งมะนาวด้วยขวดน้ำนะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นรากเนี่ยสามารถขึ้นได้เยอะมากเพราะว่าตัวของขวดน้ำเองจะมีลักษณะที่แข็งแล้วก็ไม่ไปบีบรัดกับกิ่งมากเกินไปลักษณะรากก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาลแล้วนะครับเราสามารถตัดได้แล้ววิธีการตัดนะครับเราก็ตัดให้ติดกับขวดด้านล่างสำหรับลักษณะของรากเดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะให้ดูนี่ก็คือรากของมะนาวที่ตอนด้วยขวดน้ำก็คือรากเขาจะเยอะมากซึ่งหลังจากที่เราตัดมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปชำหรือนำไปปลูกได้เลยสำหรับขวดที่เรานำมาทำตุ้มตอนนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้เนื่องจากว่ามีความแข็งแรงทนทานสามารถใช้ได้หลายรอบซึ่งเราจะใช้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสื่อมสภาพแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้สำหรับประโยชน์ของการตอนกิ่งด้วยขวดน้ำนะครับก็คือจะทำให้รากเนี่ยออกเยอะรากมีความแข็งแรงเวลาเราแกะตุ้มตอนเนี่ยรากก็จะไม่กระทบกระเทือนเขาจะอยู่ในรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงตัวนี้จะส่งผลให้กิ่งตอนของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่เสียเวลาในการพักฟื้นกิ่งตอนมากจนเกินไปและยังช่วยในเรื่องของการลดรายจ่ายในการซื้อถุงมาทำตุ้มตอนช่วยลดขยะช่วยลดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมได้ด้วยซึ่งเราสามารถที่จะใช้ตอนกับกิ่งไม้ได้ทุกชนิดที่สามารถขยายพันธุ์ด้วยการตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลต่างๆรวมไปถึงพืชผักสวนครัวที่ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนก็สามารถที่จะใช้ขวดน้ำเนี่ยมาทำการตอนได้ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการตอนกิ่งเนี่ยถือว่าเป็นการขยายพันธุ์พืชอีกวิธีหนึ่งสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีกิ่งพันธุ์ไว้เอาไว้ปลูกได้ในปริมาณที่มากทำให้เราได้กิ่งพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์ของรากจะไม่มีปัญหาเวลาเราแกะตุ้มตอนเนี่ยก็คือรากจะไม่ช้ำไม่หลุดและก็กิ่งพันธุ์ที่เราได้ก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะนำเอาขวดน้ำไปทำเป็นตุ้มตอนได้เทคนิคการตอนกิ่งด้วยขวดน้ำเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ